สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆชั้นป .หนึ่ง ทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด คนนะคะ วันนี้มาพบกับครูปอยใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เด็กๆดู คำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะคำในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งคำที่สะกดตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ เด็กๆจะไปเรียนอย่างเข้มข้นในชั้นป .สอง นะคะ ในชั้นนี้เรามาฝึกอ่าน คำก่อนนะคะ มาดูช่องแรกเนาะคำที่สะกดตรงมาตรานะคะ รดน้ำ รดน้ำ ผักกาด ผักกาด บาดมือ บาดมือ ไม้คาน ไม้คาน สารเสื่อ สารเสื่อ ข้างบน ข้างบน คำที่ สะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะตัวสะกดจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก อันนี้สะกดด้วยถอถุงนะคะ ถ้า ตัวสะกดตรงมาตรา อ่าขอโทษลูก ถอถุงเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กดนะคะอ่าเพราะนั้นเหมือนตัวดอเด็กสะกดนะคะ แม่กดเนาะ ต่อไป อ่า อันนี้ คำนี้นะคะสะกดด้วยสอศาลาสอศาลาก็เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กดเช่นกันนะคะ เพราะนั้นออกเสียงตัวดอเด็กเนาะ บาททอทอทหารเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กด ออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กเลย ธนาคารรอเรือถ้าเป็นตัวสะกดนะคะ ให้จัดอยู่ในแม่ แม่กล เหมือนตัวนอหนูเลย อ่าต่อไปข้าวสารรอเรือเช่นกันก็ ถ้าจัดอยู่ในมะอ่า รอเรือเนี่ยเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่แม่กลนะคะเหมือนตัวนอหนูสะกดเลยนะคะ ตำบลรอลิงเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กลเช่นกันค่ะเหมือนตัวนอหนูสะกดนะคะเวลาออกเสียงเนาะ อ่ะ รถไฟ รถไฟ อากาศอากาศห้าบาท ห้าบาท ธนาคารธนาคาร ข้าวสาร ข้าวสาร ตำบล ตำบล หัดอ่านแล้วเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ตามตัวอย่าง มีคำว่าอะไรบ้างมาดูนะคะรถไฟ รถไฟ คุณแม่ คุณแม่ ข้าวสารข้าวสาร น้ำตาล น้ำตาล อังคารอังคาร ถ่ายรูปถ่ายรูป คิดเลข คิดเลข วันพุธ วันพุธ อูฐ อูฐ เด็กๆดูตัวสะกดเนาะ ถอดถุงที่ครูปอยสอนไปเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กดนะคะเหมือนตัวดอเด็ก คุณแม่นอหนูเอ้ยขอโทษนอเนนเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่ แม่กลเหมือนตัวนอหนูสะกดนะคะอ่า ข้าวสารคำว่าสารเช่นกันนะคะที่ครูปอยบอกไปเมื่อกี้ก็คือรอเรือเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กลค่ะ น้ำตาลคำว่าตาลนะคะลอลิงเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กลค่ะ อังคารรอเรือเห็นไหมคะเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กลค่ะ ถ่าย รูปถ่ายรูปปอปานะคะปอปาเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กบ อ่าบอใบไม้สะกดนะคะเหมือนตัวบอใบไม้สะกดเลย ถ่ายรูป คิดเลข ขอไข่เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กก กกกกนะคะก็คือกอไก่เหมือนตัวกอไก่สะกดนะคะนะวันพุธ ทอทงสะกดทอ ทอทงเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่ แม่กดเหมือนตัวดอเด็กสะกดนะคะคำว่าอูฐ ทอฐานนะคะทอฐานเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กดค่ะเหมือนตัวดอเด็กสะกดเลยเนาะ ต่อไปมาดูหน้านี้นะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ หัดอ่านแล้วเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะตามตัวอย่างเนาะอันนี้ไม่ตรงมาตราหมดเลย กุญแจ กุญแจยอหญิงเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่ แม่กลเหมือนตัวนอนหนูสะกดนะคะยอหญิงตัวนี้เนาะ ต่อไปนะธนาคารธนาคารย้ำกันอีกรอบนะคะรอเรือเป็นตัวตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กลค่ะ พิการ พิการรอเรือเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กลนะคะเหมือนตัวดอเด็กอ่านอแม่กลเหมือนตัวนอนหนูสะกดนะคะ ต่อไปข้อที่สี่เล่นกล เล่นกลลอลิงเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของ ของอ่า แม่แม่กลนะคะเหมือนตัวนอนหนูสะกดนะคะ ต่อไปข้อห้าทำโทษทำโทษ สอสลาเป็นตัวสอสลาสอฤาษีสอสอเสือนะคะเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่ แม่กดค่ะแม่กดอ่านะคะเหมือนตัวดอเด็กสะกดเนาะอ่าไม่ว่าจะสอเสือสอสลาสอฤาษีนะคะที่ออกสอทั้งหมดเนาะ ถ้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวสะกดแล้วเหมือนออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กสะกดนะคะ อาวุธ อาวุธอ่าทอทงเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กดค่ะเหมือนตัวดอเด็กนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะเปรต เปรต ต่อเต่าเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กดค่ะเหมือนตัวดอเด็กสะกดเลยนะคะ นาค นาคคอควายเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กก แม่กกเหมือนตัวกอไก่สะกดนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ห้าบาทห้าบาท ทอทหารทอทงนะลูกนะอ่าพวกออกเสียงทอทอนะ จะ อยู่ในมาตราแม่กดนะคะเหมือนตัวดอเด็กสะกดนะคะอ่าทอทหารนี้ก็เช่นกันนะคะเหมือนตัวดอเด็กสะกดเนาะ เข็มทิศ เข็มทิศอ่าเมื่อกี้ยังจำได้เนาะพวกสอทั้งหมดเนาะสอสลาสอเสือสอฤาษีเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กดค่ะ เหมือนตัวดอเด็กสะกดนะคะ ต่อไปพยาบาลพยาบาล คำว่าบาลนะคะลอลิงเป็นตัวสะกดเนาะลอลิงเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กล เพราะนั้นเหมือนตัวนอหนูสะกดค่ะ ต่อไปข้อที่สิบสองลำธาร ลำธาร รอเรือเราเน้นย้ำกันหลายรอบนะคะ รอเรือเนาะ รอเรือเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กล เพราะนั้นเหมือนตัวนอหนูสะกดนะคะ ลำธารเนาะ ยังย้ำกันอีกรอบนะคะว่าการสอนเรื่องคำมีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ นักเรียนต้องใช้เวลาในการฝึกฝนฝึกอ่านนะคะแล้วก็ จะไปเรียนกันจริงๆในชั้นปสองนะคะเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องมาเร่งในชั้นปหนึ่งเนาะเพียงแต่ พอรู้หลักบ้างเนาะเพื่อได้อ่าน คำยากๆนะคะ ทีนี้มาคิดวิเคราะห์นะคะหน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ ให้เด็กๆได้สนุกกับภาพนี้นะคะเป็นภาพในตลาดในชุมชนนะคะดูซิว่าใครมาทำอะไรในตลาดบ้าง เลือกตัวอักษรนี่ตัวอักษรนะคะที่เขาวงกลมไว้นะคะ เลือกตัวอักษร เติมลงในช่องว่างหน้าข้อความ ให้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ข้อแรกมีตัวอย่างให้แล้วยายสาขายปลาไหล ไปดูซิว่ายายสาเนี่ยอยู่ตรงไหน ต้องขายปลาไหลด้วยเนาะ อ่าตรงนี้ค่ะชอเชอชอเชอนะคะ ต่อไปข้อที่สองปิติจ้องดูกบ ปิติจ้องดูกบ นะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ข้อที่สามพ่อเลือกซื้อปลานิล พ่อเลือกซื้อปลานิล เด็กๆหาเลยค่ะว่าต้องเติมตัวอักษรลงไป อันไหนดี ต่อไปข้อที่ห้าแปะอูขายซาลาเปาแปะอูขายซาลาเปา ข้อที่หกตาจือขายปูนา ตาจือขายปูนา ข้อที่เจ็ดแม่กำลังจะซื้อผัก แม่กำลังจะซื้อผัก ข้อที่แปดปรีดากินตั๊กแตนทอด ข้อที่แปดปรีดากินตั๊กแตนทอด ข้อที่เก้ามาลีเดินชนกระจาดไข่ ข้อที่เก้ามาลีเดินชนกระจาดไข่ ข้อที่สิบมุตาหกล้ม ข้อที่สิบมุตาหกล้ม สำหรับวันนี้นะคะฝาก ให้เด็กๆได้ทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดแล้วก็หัดอ่านบ่อยๆนะคะ ลากันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ